กราบสวัสดีครับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชม YouTube Television Facebook Television Twitter Page และ Instagram ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่เคารพครับ การจราจรวุ่นวายในหลายรัฐของประเทศสหรัฐอเมริกา รวมทั้งการปล้นสะดมของวัยรุ่นต่างๆที่มีปฏิกิริยา ต่อตำรวจในรัฐมินนิโซตา ก็เป็นเรื่องที่แสดงให้เห็นชัดว่า ประเทศสหรัฐอเมริกานั้นไม่มีทางที่จะเกิดรัฐประหารขึ้นมาได้ เพราะว่าถ้าทหารหรือตำรวจใช้อำนาจเกินขอบเขตประชาชนอเมริกันทุกชั้นชน ทั้งผิวสีและก็ผิวขาว ต่างก็ร่วมหัวจมท้ายกัน ก่อปฏิกิริยาต่อต้านการใช้อำนาจมิชอบ ผมเองก็ไม่ได้ไปยกย่องอเมริกันเขามากมายอะไรหรอกครับเพราะว่า ข้าราชการของทุกประเทศ จะมีนิสัยสันดานเหมือนกันหมดคือเห็นประชาชนเป็นลูกไล่ เพราะเขามีปืนมีกฎหมายอยู่ในมือ แต่ในที่สุดอเมริกันก็ไม่สามารถที่จะก้าวล้ำ เส้นแดง อำนาจ อธิปไตยเป็นของปวงชนชาวอเมริกันไปได้ ไม่ใช่ครั้งแรกหรอกครับในอดีตการที่ผ่านพ้นไม่ว่าการต่อสู้ของมาร์ตินลูเทอร์คิงหรือการหลงชาติของวอลเลตผู้สมัครประธานาธิบดีผิวขาวที่พยายามด่าทอคนผิวสีว่าเป็นไอ้พวกไพร่พวกตกต่ำ ในที่สุดขณะกำลังหาเสียง สามห้าเจ็ดก็ระเบิดขมองตายบนเวทีหาเสียง นี่คือความเข้มแข็งของอำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชน อเมริกาเขาผ่านการฆ่าฟันกันมาอย่างมากมายก่ายกองในรอบสามร้อยปีที่ผ่านมา จริงๆแล้วคนอเมริกันเองก็คือคนอังกฤษคนฝรั่งเศสคนเยอรมันคนยุโรปที่เข้าไปแสวงโชครวมทั้งคนจีนคนผิวเหลือง และก็มีคนไทยบางส่วน สเปนโปรตุเกสอิตาลีมากมายครับเป็นสหประชาชาติเข้าไปรวมกันเพื่อ เสรีภาพอิสรภาพเสมอภาคภราดรภาพ การที่เขามีวันนี้ได้ก็เพราะว่าการฆ่า เพราะฉะนั้นการฆ่าคือคำตอบสุดท้ายว่าใครที่จะเป็นผู้ถืออำนาจสูงสุดของประเทศ ก็ออกมาในรูปของสองพรรคการเมืองใหญ่คือพรรคเดโมแครตกับพรรค รีพับลิกัน นายโดนัลด์ทรัมป์เองก็พยายามที่จะเชิดชูคนผิวขาวในหลายรูปแบบแล้วพยายามที่จะแสดงตัวเป็นประยุทธ์จันทร์โอชา ของประเทศไทยคือตัวเองนั้นเป็นผู้มีอำนาจสูงสุดแต่แล้ววันนี้ก็พิสูจน์ได้ว่านาทีสุดท้ายโรคประสาทก็จะกำเริบที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ เพราะผู้คนก็ไม่ยอมให้กดขี่ข่มเหงหรอกครับ ผมยกการเมืองการปกครองเปรียบเทียบก็เหมือน ที่จะชี้ให้พี่น้องประชาชนเห็นชัดว่าณวันนี้ประเทศไทย เรามีวัฒนธรรมทางการเมืองที่จริงๆแล้วคนไทยก็เป็นนักต่อสู้นะครับ แต่ว่าคนไทยถูกกลบเกลื่อนชัยชนะเสีย คลิปวิดีโอของเรา YouTube Television Facebook ก็ย้ำอยู่เสมอว่าชัยชนะของประชาชนไม่ได้มี ครั้งเดียวมากมายก่ายกองตั้งแต่รศร้อยสามรศร้อยสามสิบพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้าเรื่อยมาจนกระทั่งถึงเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบหก ถ้าประชาชนไทยอ่อนแอหรือขี้ขลาดตาขาวแล้วไม่มีทางที่จะเอาชนะอำนาจทางทหารทรราช ของจอมพลถนอมจอมพลประภาสจารุเสถียรที่มีลูกพี่ชื่อว่าจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์มาได้หรอก แล้วก็ฝ่าฟันจนกระทั่งพรรคราชการปั่นป่วนในที่สุดก็ต้องมาแก้แค้นแก้คืน ในที่สุดก็คิดว่าประชาชนคงอ่อนแออีกแล้ว เมื่อเห็น นายพลเสงละวินฆ่าคนพม่าทั้งพระทั้งนักศึกษาตาย สามพัน สี่พัน ศพ กลางกรุงย่างกุ้งในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด สามสิบสอง ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ก็เกิดการยึดอำนาจเต็ม แล้วก็ระบัดสัตว์ของทหารที่ชื่อว่าพลเอกสุจินดาคราประยูรต่อเนื่องจากการรัฐประหารนอมินีพลเอกสุนทรคงสมพงษ์เห็นไหมครับท่านที่เคารพพลังประชาชนชาวไทยก็ร่วมหัวกันต่อสู้จนกระทั่ง อำนาจราชการทหารธิปไตยพ่ายแพ้ยับเยินทีเดียวนะครับข้อเสนอที่ให้นายกรัฐมนตรีมาจากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรประธานสภาผู้แทนราษฎรคือประธานรัฐสภาประสบความสำเร็จนะครับนายกรัฐมนตรีพลเอกสุจินดาคราประยูรก็ต้องลาออกจากตำแหน่งภายใน สี่สิบห้า วัน แต่มาถึงยุคปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด การรัฐประหารประสบความสำเร็จ ทางพรรคราชการเขาก็พัฒนาการเอาประชาชนพวกหนึ่งที่มีปัญหากับพันตำรวจโทดรทักษิณชินวัตรรวมพลังกันในฐานะเป็นกลุ่มพันธมิตรกู้ชาติใส่เสื้อเหลือง มือตบเป่านกหวีด คุณสนธิลิ้มทองกุลจริงๆก็เป็นเพื่อนกับพันตำรวจโทดรทักษิณชินวัตรหากินมาด้วยกันตลอด แต่แล้วก็ผลประโยชน์ไม่ลงตัว มาทะเลาะวิวาทกันคุณสมศักดิ์โกไสยสุข สมเกียรติพงษ์ไพบูลย์พิพัฒน์พวกนี้มันก็คือพวกที่หากินกับไอ้อ้วนหรือว่าคนของพันตำรวจโทดรทักษิณมาตลอดแหละ แต่ในที่สุดผลประโยชน์ไม่ลงตัวหรือวิธีการทางการเมืองที่ไม่สอดคล้องต่อกัน ก็ต้องมาทะเลาะวิวาทแล้วก็ในที่สุด แบ่งฝักแบ่งฝ่ายไปสมคบกับพรรคราชการทหารธิปไตยโดยมีพลตรีจำลองศรีเมืองซึ่งนำประชาชนประสบชัยชนะในพฤษภาคม สองพันห้ ร้อยสามสิบห้า เห็นไหมครับท่านผู้ฟังที่เคารพเพราะฉะนั้นนักการเมืองรุ่นหลัง ที่ไม่สามารถทำให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเกรงอกเกรงใจในสภาผู้แทนราษฎรหรือในการประชุมรัฐสภาได้ ก็เพราะว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแกเอานายชวนหลีกภัยมาเป็นกีวี่ขัดรองเท้าได้อย่างสบายอุราเอาพรรคประชาธิปัตย์ที่ว่าปากกล้าขาแข็งมีประสบการณ์ทางการเมืองสูงไม่ว่าจะเป็นนายชวนหลีกภัยในบัญญัติบรรทัดฐาน และพลพรรคต่างๆซึ่งมี ตำแหน่งราชการประกบอยู่ก็ทำให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอาหังกาแล้วเอาพวกคลอมแกบคอมเข้าป่าคอมมิวนิสต์เดิมถิดเหมาเจ๋อตุงซึ่งเป็นของจริงของปลอมก็มาอยู่ข้างเคียง ฝ่ายประชาธิปไตยก็เป็นคนใหม่ๆเด็กใหม่ๆที่ยังมีความคิดว่าพลเอกประยุทธ์ ข้าราชการระดับปลัดกระทรวงสวสวัสดิ์ศูนย์คะแนนนี่ที่ผมนายหมวดเอกมณฑลด่าเปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยงเนี่ย โอ้ยเราอย่าไปพูดอย่างนั้นเขาเป็นผู้ใหญ่อย่าลามปามทัศนคติของนักการเมืองออฟฟิศสมัครเล่นก็จึงไม่สามารถที่จะชี้หน้าได้ว่า ท่านนายกรัฐมนตรีที่เคารพผมในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของประชาชนท่านคือคนที่ทรยศต่อพระบรมราชโองการในพระปรมาภิไธยท่านคือคนที่ขาดคุณสมบัติในการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีตามมาตรา เก้าสิบแปด วงเล็บ สิบห้า แล้วก็แสดงหลักฐานให้เห็นว่าคณะกรรมการกฤษฎีกาในฐานะศาลปกครองสูงสุดชี้ไว้แล้ว สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรมันต้องอย่างนี้แล้วทุบเปรี้ยงเปรี้ยง แต่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแกรู้ว่าพรรคเพื่อไทยที่มีอดีตนายกรัฐมนตรีสองคนไม่มีน้ำยาอะไร เพราะว่าคงจะขอกันหลังใหม่เรื่อยๆว่าอย่าเอาลูกเข้าคุกนะ เจรจากันนะแล้วก็ตกลงกันได้นะผมจะยอมอย่างนั้นอย่างนี้ การหมอบราบคาบแก้วของฝ่ายที่ ทำตัวเป็นผู้นำฝ่ายประชาธิปไตย ที่เรียกกันว่าตระกูลชินวัตรมันไม่มีน้ำงิ้วน้ำยาเลยในที่สุดอะไรก็ได้ที่พลเอกประยุทธ์จะทำ เขาก็ไม่เกรงใจใครเพราะวันนี้ คนที่เป็นแบ็คเป็นนั่งร้านให้เขาคือนายชวนหลีกภัยอดีตนายกรัฐมนตรีสองสมัย แล้วก็อดีตนักการเมืองผู้คร่ำวอดที่เหลืออยู่คนเดียวในขณะนี้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบสอง คอมแกลบที่ว่ายิ่งใหญ่ศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ในมหาวิทยาลัยก็เป็นแบ็คของพลเอกประยุทธ์ทั้งนั้นสื่อมวลชนทั้งหลายก็ถูกเอามาอยู่ในคอกในเล้าเพื่อให้อาหารเพชรดีกรีกินรายวัน มันก็กลายเป็นริ้วล้อบริวารที่สวามิภักดิ์ วันนี้ ในโลกโซเชียลจะไปด่ายังไงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแกก็ไม่กลัวแล้ว เพราะไม่มีใครที่จะมาจวกแกตรงๆเหมือนตัวอย่างที่ผมยก คลิปวิดีโอของเราก็ จึงจัดให้วันนี้ เป็นเรื่องตัวอย่าง แล้วก็ผมไม่เชื่อว่านักการเมืองที่ไปใส่ชุดปกติขาวเด็กรุ่นใหม่ๆที่ผมเรียกว่านักการเมืองออฟฟิศมันจะคิดมันจะฟังแล้วก็จะเอาไปทำเพราะตาบะบารมีไม่พอ ไปเที่ยวทำทะเลอทะล่าส่งเดชทีม ไอ โอ ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็จะชี้หน้าด่าว่าไอ้พ่อแม่ไม่สั่งสอน สวัสดีครับ